สวัสดีค่ะทุกคน นี่เราเองนะ แม่เราเอาโทรศัพท์เราไปซ่อมเสร็จแล้ว แม่เราแกล้งเราเองอะว่าแม่เราเอาไปให้คนอื่น ที่แท้เอาไปให้คนอื่นเขาซ่อม แต่ตังค์ยังไม่ได้จ่าย เดี๋ยวตอนลาช่วงนี้เราจะมาเปลี่ยนแปลงร่างกายนะคะ เราจะมาเปลี่ยนตัวกันนะคะ <laughs> ช่วงนี้อาการมันไม่ค่อยดีนะคะ เพราะไอเยอะเกินค่ะ เพราะดูมังงะเรื่องอื่นค่ะ มา มา มาพร้อมกัน เริ่ม ผมเป็นสีดำกับขาวนะคะ หวีผมก่อน จากนั้นก็ตัดผม แล้วก็หวีผม เออ ทำไมไม่หวีผมรอบทีเดียวอะ จากนั้นก็อะไรไม่รู้จะเอาโยนทิ้งไปเลยแม่ง ทาเป็นสีแดงเห็นเปล่าสวยเปล่า เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชุดกันนะ รอไปหนึ่ง แตนแตนแตน